ถุทเจ้าเปิดโลกโบเปิดบารมีพุทเประชอกดีให้ลูกริ่ารวยปัดเป่าความจนให้พ้นดวงสวยศัตรูมตหมดมวยสิ้นโบรา mm hmm. เปิดโลกเปิดจิตครอบจักกวานอำนาจลังภัยสัน mm hmm. ผู้คนเมตตา mm hmm. เดินดงแดนไกลขอองาศาสดาจงช่วยคำจุน